สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปรวมฉากคนที่โดน Final Wen แต่ว่าไม่ได้ตายทันทีนะฮะก็ถ้าเกิดคุณติดตามซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคิจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นหลายฉากนะครับที่จะมีไรเดอร์โดน Final Wen ของไรเดอร์อีกคนนึงและคนที่โดน Final Wen เข้าไปก็จะตายทันทีนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกหลายฉากนะครับหลังจากที่เขาโดน Final Wen ไปเนี่ยเขากลับไม่ได้ตายทันทีนะครับผมอาจจะยังมีลมหายใจอยู่นะครับหรือบางคนเนี่ยก็ยังสามารถลุกเดินไปไหนได้วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละฉากที่คนที่โดน Final Wen ไปแต่ว่าไม่ได้ตายทันทีเนี่ยมันมีฉากไหนกันบ้างนะฮะและก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อแรงใจผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมและใครที่กดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยมาเริ่มที่ฉากแรกนะครับฉากนี้นะครับผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์โอจานะฮะได้ต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ไลอาซึ่งแน่นอนครับโอจาเนี่ยมันสบายอยู่แล้วนะฮะถือว่าไม่ใช่งานยากอะไรนะครับสำหรับโอจาที่จะต่อสู้กับไรอายิ่งไลอาไม่อยากจะต่อสู้ด้วยเนี่ยจึงทำให้โอจาเนี่ยเป็นฝ่ายเล่นงานซะฝ่ายเดียวเลยนะครับเรียกได้ว่าเจ้าไรอาเนี่ยโดนซ้อมซะยับเลยนะครับผมซึ่งในขณะที่เขากำลังโดนเล่นงานไปเรื่อยๆเนี่ยในตอนนั้นมาสค์ไรเดอร์ริวคีนะครับได้โผล่มาช่วยและก็เป็นริวคีนะครับที่อาสาสู้กับโอจาเองในตอนนั้นไรอาก็ทำได้แค่มองห่างๆนะฮะและถึงแม้ริวคีจะโชว์ฟอร์มการเป็นพระเอกมาช่วยเพื่อนนะครับแต่เหมือนริวคีก็สู้โอจาไม่ได้อยู่ดีกลับกลายเป็นริวคีแทนนะครับผมที่โดนมาสค์ไรเดอร์โอจาเล่นงานและจากนั้นเจ้าโอจาก็ไม่รีรอนะครับเตรียมปิดฉากนะครับผมโดยการใช้ Final Wen ลูกถีบพญางูซึ่งโอจาเนี่ยได้ใช้ใส่มาสค์ไรเดอร์ริวคีนะครับและในขณะที่ริวคีกำลังจะโดนไอ้เจ้าไรอานะครับผมมันกลับมาขวางเฉยเลยและคนที่โดน Final Wen ของโอจาก็กลับกลายเป็นไรอาแทนนะครับซึ่งพอโดนไปแล้วเนี่ยร่างกายเขาเนี่ยยังไม่ได้ตายทันทีนะฮะแต่ว่ากลับกลายมาเป็นมนุษย์นะครับและจากนั้นริวคีก็พาเทสึกะนะครับผมออกมาจากมิเรอร์เวิลด์ซึ่งพอออกมาจากมิเรอร์เวิลด์แล้วเนี่ยเทสึกะก็ยังสามารถคุยกับชินจิได้นะฮะซึ่งชินจิได้ถามนะครับว่านายเนี่ยอยากเปลี่ยนคำทำนายไม่ใช่หรอก่อนหน้านี้เทสึกะเคยทายนะว่าไรเดอร์ตัวต่อไปที่จะตายก็คือตัวเขาเองซึ่งถ้าเกิดเขาตายจริงๆเนี่ยก็เท่ากับเขาจะไม่ได้เปลี่ยนคำทำนายนะครับแต่เทสึกะกลับบอกว่าจริงๆอ่ะคนที่จะตายก็คือชินจินะครับผมแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นตัวเขานะครับที่มาตายแทนซึ่งนี่ก็ถือว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนโชคชะตาเปลี่ยนคำทำนายได้แล้วนะครับผมและจากนั้นเจ้าเทสึกะก็ตายไปนะฮะก็นี่เป็นฉากแรกเลยนะครับที่ไลอาเนี่ยโดน Final Wen ของโอจาไปเต็มๆแต่ว่ายังไม่ตายนะครับผมแต่ร่างกายก็บาดเจ็บหนักสาหัสอย่างมากแล้วค่อยมาตายทีหลังนะครับไม่เหมือนกับมาสค์ไรเดอร์ไกที่โดนโอจาถีบแล้วก็ตายระเบิดทันทีเลยนะครับผมและมาถึงฉากที่สองนะครับฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์เอ็มเพอเรอร์ได้ต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ริวคิซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นเอ็มเพอเรอร์นะครับที่ไม่สามารถสู้ริวคิได้เลยเพราะว่าชินจิเนี่ยก็เหลืออดกับเจ้าเอ็มเพอเรอร์มาเต็มที่แล้วนะฮะเขาจึงกะจะสั่งสอนเจ้าเอ็มเพอเรอร์สักหน่อยซึ่งเอ็มเพอเรอร์มันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับและในตอนนั้นเจ้าเอ็มเพอเรอร์เนี่ยผมก็ขอให้ไทเกอร์เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยซึ่งตอนแรกเหมือนไทเกอร์ก็จะเข้ามาช่วยเอ็มเพอเรอร์นะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยไทเกอร์มันกลับได้ลอบกัดอีกแล้วนะครับมันเนี่ยสั่งให้เดสไวเดอร์นะครับผมไปเล่นงานเจ้าเอ็มเพอเรอร์เอ็มเพอเรอร์ก็โดนลากไปลากมากันเลยทีเดียวและจากนั้นนะครับเจ้าไทเกอร์ก็ใช้กรงเล็บเดสคอร์แทงไปที่ท้องของเอ็มเพอเรอร์นะฮะซึ่งเอ็มเพอเรอร์ก็บาดเจ็บหนักอย่างมากแต่ว่าก็ยังไม่ตายนะครับในตอนนั้นริวคีก็มาช่วยขวางไว้จนทำให้เอ็มเพอเรอร์เนี่ยสามารถหนีจากไทเกอร์มาได้ และพอ Emperor หนีมาสักพักเนี่ยเขาก็ได้พบกับมาสค์ไรเดอร์โอจานะครับผมซึ่งในตอนนี้มาสค์ไรเดอร์ Emperor เจ็บหนักอยู่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้อยู่แล้วนะฮะจากนั้นโอจาก็ได้ใช้ Final Ven นะครับใช้ลูกถีบพญางูนะครับใส่เจ้า Emperor เต็มๆซึ่ง Emperor เนี่ยก็กระเด็นไปหลายเมตรกันเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นก็ทำให้ตลับการ์ดของ Emperor เนี่ยหล่นแล้วก็แตกกับพื้นเลยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าเจ้า Emperor ก็ยังไม่ตายนะฮะร่างกายเขาเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่สามารถออกจาก Mirror World ได้ซึ่งพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยร่างกายเขาก็ได้สูญสลายหายไปใน Mirror World เลยนะครับผมก็ถึงแม้จะโดน Final Ven ของโอจาเข้าไปเต็มๆแต่ว่าก็ยังไม่ตายนะฮะยังมีชีวิตอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับซึ่งก็เหมือนจะอยู่ได้ใน Mirror World นะครับแต่ว่าก็มีขีดจำกัดเหมือนกันแล้วพอหมดขีดจำกัดร่างกายก็ได้สลายหายไปนะครับและมาต่อกันที่ฉากที่สามนะครับฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่เจ้าเทสกาดนะครับผมแล้วก็ชิบาระจุนเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกันนะฮะเป็นคู่รักร่วมเพศกันนะครับแต่ว่าตอนแรกทั้งคู่เนี่ยได้ตกลงกันแล้วนะครับว่าเขาจะไม่มีวันต่อสู้กันเด็ดขาดแต่พอไปไปมาๆเนี่ยทั้งคู่ก็เกิดการระแวงซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมไรเดอร์ก็ต้องเหลือรอดเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเขาอยู่รอดจนเป็นสองคนสุดท้ายเนี่ยยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องต่อสู้กันอยู่ดีนะครับทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจนะฮะต่อสู้ตัดสินกันตอนนี้เลยนะครับซึ่งมาตอนแรกก็เหมือนจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไลอาร์นะครับผมที่ได้เปรียบเขาเนี่ยใช้ทั้งแส้ Evil Whip นะฮะแล้วก็ใช้ทั้งการ์ด Copy Ven นะครับก๊อป Metal Horn นะครับผมแล้วก็ใช้ Metal Horn ในการเล่นงานมาสค์ไรเดอร์ไกเองในตอนนั้นมาสค์ไรเดอร์ไกก็โดน Metal Horn ของตัวเองเล่นงานซะเยอะกันเลยทีเดียวและพอมาสค์ไรเดอร์ไกเสียท่านะครับไลอาก็ไม่รีรอนะครับผมใช้ Final Ven เลยขี่เจ้า Evil Driver นะครับแล้วพุ่งชนใส่เจ้ามาสค์ไรเดอร์ไกแต่ว่ามาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยกลับใช้การ์ด Confine Ven นะครับจึงทำให้ Final Ven ของไลอาเนี่ยเป็นโมฆะและจากนั้นก็เป็นไกบ้างนะครับผมที่ใช้ Final Ven ของตัวเองขี่เจ้าเมทัลกิลัสนะครับแล้วก็พุ่งชนไลอาเต็มๆซึ่งไลอาเนี่ยก็กระโดดไปเต็มๆเลยนะฮะและจากนั้นก็กระเด็นไปหลายเมตรกันเลยทีเดียวซึ่งร่างกายเขาก็กลับมาเป็นมนุษย์นะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ตายนะฮะเขาก็ยังมีความตั้งใจสุดท้ายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ขโมยตลับการ์ดของมาสค์ไรเดอร์ริวคิมาและเขาต้องการที่จะเอาไปคืนมันนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับผมเขาก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายพยายามลุกเดินนะครับแล้วก็ตลับการ์ดไปให้ชินจิซึ่งเหมือนว่าเขาจะทำตามความตั้งใจของตัวเองครั้งสุดท้ายได้สำเร็จนะฮะเขาเนี่ยสามารถมาหาชินจิจนได้และจากนั้นก็ได้คืนตลับการ์ดให้ชินจินะครับผมแต่ว่าอีกไม่นานร่างกายเขาก็ได้สลายหายไปนะฮะตอนนี้ถือเป็นความตั้งใจสุดท้ายนะครับและเขายังสามารถทำมันได้ด้วย
เชอร์เบตเจ็ดแปดเก้าเชอร์เบตเจ็ดแปดเก้า
อันดับที่สี่ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับแล้วก็มาสค์ไรเดอร์ไนท์กำลังโดนเหล่าไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมรุมกระทืบอยู่ซึ่งนี่เป็นฉากใน The Movie สิบสาม Rider นะครับเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยโดนกี่ตีนก็ไม่รู้นะครับรุมกระทืบอยู่ซึ่งสาเหตุที่โดนกระทืบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไนท์กับริวคินะครับอุดมการณ์ไม่ตรงกับไรเดอร์ตัวอื่นๆนะครับผมเหมือนจะออกแนวไปทางอยากปิด Mirror World มากกว่าแล้วก็อยากหยุดการต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งเหมือนไรเดอร์ตัวอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยเขาจึงได้ร่วมมือกันนะครับและเตรียมกำจัดไนท์กับริวคิซึ่งในตอนนั้นริวคิก็โดนรุมอย่างหนักกันเลยทีเดียวเพราะเหมือนริวคิจะเป็นคนที่อยากปิด Mirror World มากที่สุดนะฮะและในตอนนั้นนะครับในขณะที่ริวคิกำลังโดนรุมกระทืบอยู่ไอ้เจ้าเวอร์เด้นะครับผมมันก็กัดจะฆ่าริวคิเลยมันเนี่ยได้ใช้ Final Ven แบบลับๆนะครับแล้วก็ลอบโจมตีมาสค์ไรเดอร์ริวคิแต่ปรากฏว่าในขณะที่ริวคิกำลังจะโดนเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ไนท์นะครับได้มารับ Final Ven ของเจ้าเวอร์เด้แทนจึงทำให้ไนท์เนี่ยโดน Final Ven ของเวอร์เด้ไปเต็มๆเลยนะครับผม เอาหัวปักดินกันเลยทีเดียว แต่ว่ามาสค์ไรเดอร์ไนท์ก็ยังไม่ตายนะฮะมาสค์ไรเดอร์ไนท์เนี่ยยังสามารถลุกขึ้นมายืนได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่สุดยอดอย่างมาก เพราะโดน Final Ven ไปเต็มๆแล้วนะฮะก็ยังลุกขึ้นมายืนได้ และจากนั้นไนท์ก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับผมใช้ Final Ven ซึ่งไอ้เจ้าเวอร์เด้เนี่ยพยายามหนีแล้วนะครับ แต่ว่าก็หลบ Final Ven ของไนท์ไม่ได้อยู่ดี และจากนั้นเจ้าเวอร์เด้ก็โดนไปเต็มๆเลยนะครับผม ไอ้เวอร์เด้เนี่ยมันตายทันทีเลยนะฮะ และหลังจากที่ไนท์ใช้ Final Ven ของตัวเองสำเร็จ ร่างกายไนท์ก็ได้กลับกลายมาเป็นมนุษย์นะครับ และจากนั้นก็นอนหมดสติกับพื้นนะครับผม และในต่อมาก็ได้ตายลงไปอย่างช้าๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความตั้งใจนะฮะ ถึงแม้จะโดน Final Ven ไปแล้ว แต่ก็ยังใช้ความตั้งใจเฮือกสุดท้ายนะครับ ลุกขึ้นมาใช้ Final Ven ใส่ตัวที่มันจะคิดจะฆ่าเพื่อนของเรานะครับผม ซึ่งก็ถือว่าไนท์เนี่ยทำสำเร็จนะฮะ ก็เป็นคนที่น่ายกย่องอย่างมากเลยนะครับ และมาถึงฉากสุดท้ายนะครับ ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ไนท์นะครับต้องต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์โอดิน ในฐานะที่ไนท์เนี่ยได้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งไนท์กับโอดินเนี่ยจริงๆก็เคยปะทะกันมาบ้างแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นไนท์นะครับผมที่โดนโอดินตบมาประจำแต่ว่าคราวนี้ไนท์เหมือนจะมีความมั่นใจนะฮะ เพราะถ้าเกิดคว่ำโอดินได้เนี่ยสิ่งที่เขาหวังก็จะเป็นจริงนะครับผม ทั้งไนท์และโอดินจึงได้เข้าปะทะกันนะครับ ซึ่งไนท์เนี่ยมาถึงก็เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวกันเลยทีเดียว โอดินเนี่ยครับได้ใช้แค่การ์ดซอสเวน จากนั้นก็เข้าปะทะกับไนท์เซอร์ไวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถึงจะเป็นไนท์เซอร์ไวนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ไนท์เซอร์ไวก็โดนโอดินเนี่ยตบมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยไนท์ไม่สามารถสร้างบาดแผลอะไรให้กับโอดินได้เลยนะครับผม โดนโอดินใช้ดาบคู่เนี่ยเล่นงานซะยับเลยนะครับผม และยังไม่พอนะฮะ นอกจากการ์ดซอสเวนแล้วเนี่ย โอดินได้ใช้การ์ด Final Ven ด้วยนะครับ เตรียมจะใช้ท่า Eternal Chaos ใส่เจ้าไนท์เซอร์ไวและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาเลยนะครับ ตัดมาอีกทีเนี่ยคือไนท์เนี่ยร่างกายสะบักสะบอมแล้ว ส่วนโอดินเนี่ยก็ปกติทุกอย่างนะครับผม แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคาสกิชิโร่เนี่ยเกิดอาการคลั่งขึ้นมา เพราะว่าดูเหมือนน้องสาวเขาเนี่ยคาสกิยูอิจะไม่ต้องการสิ่งที่เขาอยากจะทำให้นะครับ จึงทำให้คาสกิชิโร่เนี่ยเป็นบ้ากันเลยทีเดียว จากนั้นร่างกายของโอดินก็ได้สลายหายไปช้าๆนะครับผม แต่ก่อนที่จะสลายหายไปเนี่ยโอดินได้บอกกับไนท์นะครับว่าไนท์เนี่ยแหละคือไรเดอร์ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย และจากนั้นไนท์ก็ได้ขอพรนะครับ ซึ่งจริงๆหลังจากที่โอดินตายไปเนี่ยมันเคยมีข้อมูลจากเว็บเว็บหนึ่งมานะครับว่าไนท์เนี่ยก็ไม่รอดจาก Final Ven ของโอดินเหมือนกันไนท์เนี่ยไม่ได้ตายทันทีนะครับแต่ว่ามาตายทีหลัง แต่ว่าก่อนที่จะตายเนี่ยเขาได้ขอพรก่อนนะครับผม ซึ่งพรนั้นก็คือการ reset ทุกอย่างนะครับ การทำให้โลก Mirror World เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมา ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับ Mirror World ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล่าไรเดอร์ที่ตายไปหรือว่าเหล่าคนบริสุทธิ์ทั้งหลายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับ Mirror World จะฟื้นขึ้นมาหมดเลย ซึ่งตอนแรกอ่ะไนท์ได้ตายไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นข้อมูลของอีกเว็บหนึ่งนะฮะ นั่นแหละ แต่ก่อนไนท์จะตายนะครับผมเขาได้ขอพร จนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวไนท์ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถามผมผมว่าก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่ไนท์จะตายเพราะ Final Ven ของโอดินเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผม เพราะ Final Ven ของโอดินเนี่ยเป็น Final Ven ที่แรงสุดในซีรีส์แล้วนะฮะ มีพลังถึง หนึ่งหมื่น กันเลยทีเดียว แต่ว่าไนท์ไม่ได้ตายทันทีนะครับ ขอพรก่อนแล้วค่อยตายไปนั่นเอง ก็ไปไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะเหล่าไรเดอร์ที่โดน Final Ven นะครับแต่ว่าไม่ได้ตายทันที ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับผม บางคนก็โดนปุ๊บตายปั๊บ บางคนก็ยังมีลมหายใจอยู่นะฮะ แล้วค่อยมาตายทีหลังนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าบางอันก็อาจจะดูเวอร์ไปหน่อยนะฮะ แต่บางฉากก็ถือว่าสมจริงแล้วนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอเข้าใจได้นะครับผมในแต่ละฉาก ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ช่วยบอกคอนเทนต์ดีๆนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในคอมเมนต์นะครับที่มีผู้ชมนะครับผมคอมเมนต์ไว้ในคลิปก่อนๆเราจึงได้หยิบคอมเมนต์ดีๆนั้นนะครับมาทำเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำก็สามารถเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยเราจะหยิบมาทำแน่นอนนะครับ และก็เหมือนเดิมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ